น้ำเสียงของพวกเราจะสะท้อนความจริงจังความเอาไหน และน้ำเสียงสะท้อนถึงอะไร มันสะท้อนถึง mindset ของเราด้วยยังไงบ้างพี่ลักษณ์บางคนเวลาไปสัมภาษณ์ เวลาที่ mindset ของเราติดความเป็นลบอีกนิดนึงนะ น้ำเสียงของเรามันจะมีความเหวี่ยงอยู่ในตัว มันจะมีความมันจะมีความไม่เชื่ออยู่ในตัวบางส่วนในนั้นน่ะ แต่บางคนที่ mindset ที่แบบภาวะผู้นำสูงมากๆอ่ะ น้ำเสียง manner กริยาท่าทางและคำพูดของเขา เป็นคำพูดที่ให้เกียรติคู่สนทนา เป็นคำพูดที่อยากจะคุยด้วยอีกจังเลยอ่ะ คนที่มี sense ลักษณะเหล่านี้จะเป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามไปสัมภาษณ์ไป management trainee ยิ่งถ้าเรามีของไหวพริบดีนำส่งได้ดี กรรมการจะเลือกเราแบบไม่ต้องสืบเลย มีคนยืนต่อหน้ากรรมการ หนึ่งร้อยถึงหกร้อย คน คนคนนี้จะสามารถผ่านเข้ารอบได้โดยไม่ต้องสืบเพราะว่าอะไร นอกจาก upskill แล้วเขาเก่งขึ้นแล้วไอ้สิ่งที่ดีมากกว่านั้นคือ ความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นมันเป็นการให้เกียรติคนอื่นๆ จะไปเข้า MT ต้อง relocate ไปร้อยแปดพันเก้าเวลาไป relocate มันจะมีคนไม่ยอมรับเรา แต่เด็กคนนี้จะทำให้เขาเชื่อว่า เด็กคนนี้ยังไงก็ตามคนจะรักเขาอยู่ดี เพราะเราก็เชื่อแบบนั้น คุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณก็อยู่รอดหมดถูกปะเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าถ้าคุณรู้เรื่องของเทคนิคและ skill ในการที่เอาไปใช้ในการเข้าโครงการ Management Trainee มันไม่ใช่แค่การ upskill เพื่อ knowledge อย่างเดียว แต่มันคือทุกอย่างสีหน้าแววตาการกระทำและรวมไปถึง mindset คุณต้อง upskill แล้วรู้ว่าตัวเองกำลังมีอะไรที่ผิดพลาด บางคนมาหาพี่ลักษณ์บางคนอาจจะมีความลบติดด้วย พี่ลักษณ์ feedback นะ พี่ลักษณ์ไม่ใช่เห็นสิ่งที่เป็นจุดบอดแล้วมองข้าม พี่ลักษณ์ feedback กลับไปว่า เราอาจจะต้องบ่มข่มตัวเองนิดนึง ตอนไป management trainee เพราะพี่สังเกตว่าเรามีน้ำลบในตัวบางส่วน ซึ่งพี่จะบอกอย่างนั้นเสมอนะ ใครที่detect เจอว่ามีความลบบางส่วน พี่ลักษณ์จะพูดเสมอนะว่า เราเป็นคนที่จริงๆ upskill แล้วเราเก่งขึ้นแล้วนะ แต่มันมีอีกนิดนึง มันมีกิมมิกนิดนึงที่ถ้าเราปรับได้ จะช่วยทำให้การเข้า MT ไม่ยากเลย ซึ่งตอนที่ไปสัมภาษณ์ management trainee ไอ้ช่วงชั่วโมงเวลาที่อยู่ต่อหน้างาน พยายามข่มสิ่งเหล่านี้ไว้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่พี่ลักษณ์ remind น้องๆไว้นะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่พี่ลักษณ์เห็นวิว ใครที่พี่ลักษณ์เห็นว่าต้องปรับปรุงพี่ลักษณ์ feedback ไปตรงตัว เพราะฉะนั้นการมา upskill นี่คือเห็นว่าทำไม บางคนต่อ five day สองรอบ เมื่อก่อนไม่มี seven day มีแค่ five day บางคนต้องต่อคอร์ส five day พี่ลักษณ์สองรอบกว่าจะเข้า MT ห้าสิบเค ได้ครั้งหนึ่ง บางคนต้องต่อคลาสเนี่ยไอ้สองคลาสเนี่ย five day สองรอบ เพราะว่าอะไรบางคนครั้งแรกนะ มีคนที่ในรอบปี สองพันยี่สิบสี่ มาต่อ five day กับพี่ลักษณ์สองรอบ ซึ่งจากว่าเนื่องจากว่าเขาไปลุยตะลุย MT เองมาปีหนึ่งแล้วเขาเข้าไม่ได้เพราะพี่ลักษณ์จะบอกว่าคือความที่ไปตกมาเนี่ยมันมีความ guilty มันมีความรู้สึกผิด มันมีความทับถมตัวเอง มันมีความ look down ตัวเอง กว่าจะแก้ให้คนคนหนึ่งกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้ สิ่งที่เขาเรียนนอกจากจะ upskill แล้วพี่ลักษณ์ให้เขาเรียนเรื่องของตัว mindset เพิ่มเติม ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ละคนไม่เหมือนกันที่มาพื้นเพแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความมั่นใจของแต่ละคนที่มาหามาเจอพี่ลักษณ์ไม่เหมือนกันนะ อยากเข้าได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ประเด็นคือกราวที่มาพวกเรามองตัวเองต่างกัน เช่น พี่ลักษณ์จะให้ประเมินตัวเองว่าเต็ม สิบ คิดว่าตัวเองเป็นเท่าไหร่ตอนนี้ บางคนมองเห็นตัวเองเป็น สี่ เป็น ห้า แต่อยากเข้า MT มากๆแต่ใจเขาก็ถึงเลยนะเขาถึงมา upskill ในคอร์ส ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าต่อให้เป็น สี่ เป็น ห้า ถ้าใจเราถึงจริงๆ เวลา upskill เราจะไปถึงฝั่งฝันได้อยู่ดี ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องต่อ สอง คอร์สเพราะว่าอะไร upskill ครั้งแรกไอ้จาก สี่ จาก ห้า มันจะไปเป็น หก หลังจากครั้งที่ สอง มันจะกลายเป็น แปด ซึ่งพอเป็น แปด แล้วโอกาสในการจะเข้า MT มันสูงมากๆแล้ว